เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มี FC แฟนคลับนะคะจิ้นกันอย่างมากค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถนะคะอย่างสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นะคะแล้วก็หนุ่มหล่อที่กระแสมาแรงมากๆอย่างหนุ่มเอมสรรเพชญนะคะลูกชายของดูสัญญาค่ะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าก็สร้างความฮือฮานะคะให้กับชาวเน็ตแล้วก็ FC แฟนคลับเป็นอย่างมากเมื่อทางด้านหนุ่มเอมสรรเพชญนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ควงคู่กับคุณพ่อดูสัญญานะคะไปออกรายการคุยแซบโชว์แล้วบางช่วงบางตอนของรายการเองเนี่ยยังมีการเผยถึงสเปคสาวนะคะที่หนุ่มเอมชอบอีกด้วยอีกทั้งยังนะคะเอมเนี่ยบอกด้วยเหมือนกันนะคะว่าชอบแบบสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงงานนี้แหละค่ะก็ทำเอาแฟนคลับนะคะชาวเน็ตที่ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหแห่จิ้นกันยกใหญ่จริงๆคุณผู้ชมอีกทั้งนะคะมีการถามสาวเบสด้วยเหมือนกันซึ่งสาวเบสเองเนี่ยเธอก็บอกนะคะว่ากับหนุ่มเอมสรรเพชญเองก็คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วอายุเนี่ยก็เท่ากันอีกด้วยและคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองคนเนี่ยก็คือรู้จักกันมานานแล้วด้วยเหมือนกันงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าดับฝันเหล่า FC แฟนคลับเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวแต่ใดๆนะคะถึงแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะดับฝัน FC แฟนคลับไปแล้วแฟนๆเองนะคะก็ยังคงเชียร์คงจิ้นแต่จิ้นในฐานะเพื่อนค่ะคุณผู้ชมอีกทั้งยังนะคะแห่ลุ้นแห่เชียร์อยากจะเห็นหนุ่มเอมสรรเพชญเนี่ยไปออกรายการรถรับผู้นะคะของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงกันอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันแหละค่ะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นหนุ่มเอมสรรเพชญนะคะไปออกรายการรถรับผู้ของสาวเบสรักวนีหรือไม่ทีนี้คุณผู้ชมเราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งของดูสัญญากันค่ะทีนี้ก็คือว่านะคะดูสัญญาเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์และนักข่าวเองนะคะก็ได้มีการถามถึงลูกชายค่ะอย่างเอมสรรเพชญนี่แหละคุณผู้ชมโดยนักข่าวก็ถามนะคะคุณผู้ชมคะว่าลูกชายเขามีสเปคที่ชอบไหมด้านดูสัญญาก็บอกนะคะว่าเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะเขาบอกว่าคนที่มีตัวตนของตนเองอะไรอย่างนี้นะคะก็น่าสนใจอีกทั้งมีการถามต่อด้วยนะคะว่าเป็นไวรัลด้วยที่บอกว่ากับเบสก็สนิทกันนะคะดูสัญญาก็เลยบอกนะคะว่าอันนั้นคือพิธีกรเขาก็โยนคำถามมาเขาก็ตอบไปนะคะไม่มีอะไรแค่นั้นไม่ได้จิ้นอะไรด้วยนะคะก็เป็นเด็กน่ารักทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรเลยนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านดูสัญญานะคะคุณพ่อของหนุ่มเอมสรรเพชญค่ะคุณผู้ชมคะได้เปิดเผยแบบนี้กับสื่อมวลชนนะคะยืนยันสถานะความสัมพันธ์กับสาวเบสแล้วก็หนุ่มเอมซึ่งดูสัญญาก็ confirm แล้วนะคะว่าไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะคะอีกทั้งสองคนเนี่ยยังน่ารักมากๆอีกด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็แค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ